สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX Cube Whale หรือ DX Dodekai-Oh เอามือเพิ่งมาลืม <laughs> ครับก่อนจะไปชมการรีวิว Cube Whale หรือว่า Dodekai-Oh ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่แมนก่อนนะครับ และกดตัว i บริเวณมุมขวาบน หรือบางเครื่องจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ย้อนไปดูของเล่นเก่าๆของจูโอเจอร์ได้ มีเพียบเลยเชื่อว่าเกือบครบทั้งกระบวนการอันนี้สำหรับหุ่นยนต์นะ แต่ว่าสำหรับอาวุธอาจจะไม่ครบนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมการรีวิวของเล่นชิ้นนี้กันเลย ไพ่เขี่ยยุคใหม่ สนุกเร้าใจยิ่งกว่าเดิม เพียไค ซื้อไปเขี่ยต่อสู้กับเพื่อนๆได้แล้ววันนี้กับเพียไค Starter Set ศูนย์หนึ่ง เพียงชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อเลยที่แฟนเพจเพียไค ครับนี่ครับเป็น cube จะบอกว่าอันสุดท้ายสำหรับตัวหลักอ่าใช่ ถ้าไม่นับพวก cube เสริมพวก octopus พวกอะไรอย่างเงี้ยอ่าตัวนี้แหละอันสุดท้ายแล้วนะฮะเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบนะฮะอ่า Cube Whale whale คือวาฬนั่นเองนะครับหรือบางที่จะเรียกว่าปลาวาฬแต่ความจริงแล้วมันคือวาฬนะครับเพราะมันไม่ใช่ปลานะฮะอ่าอันนี้เป็นความรู้เชิงลึกนิดนึงนะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับผมโอเคมาสิ่งที่มีมานะครับอันนี้เป็นของมือสองนะฮะก็จะไม่มีกล่องไม่มีอะไรจะมีอันนี้นะฮะแหมน้ำพุ Minecraft <laughs> น้ำพุ Minecraft นะฮะมีมาให้อันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัว cube นะฮะอ่าอันนี้ก็เกือบจะเหมือน cube ละนะแต่ว่ามองแนวนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามากกว่ามันจะไม่ cube นะฮะเออไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่ว่าวิ่งได้ว่ามีล้อมีล้ออ่าอ่าด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับด้านข้างเป็นอย่างนี้ครับด้านนี้ก็เป็นอย่างนี้มีเบอร์สิบเหมือนกัน ปั๊บนี่อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราทำให้เขาเป็นลักษณะของตัววาฬกันนะครับมาเราจะต้องใช้อันนี้แหละนะฮะน้ำพุ Minecraft <laughs> จิ้มลงไปฮะจิ้มลงไปจิ้มลงไปนะอ่าสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีหนูๆขึ้นมาอ่ะให้ดูลูกเล่นไอ้น้ำพุ Minecraft นี่ก่อนดีกว่านะฮะลูกตัวลูกเล่นของเขาเองเนี่ยกดตรงนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วมันจะจิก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 หลายจังหวะนะครับโอเคครับเราเอาจิ้มอันนี้ลงนะด้านนี้ด้านนี้มาข้างหน้านะมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นดูครับเดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ก่อนหนึ่งสองสามโอ้ตีตีแรงเหมือนกันนะ <laughs> ให้ดูมุมนี้ให้ดูมุมนี้อ่ะ อ๋อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยนี่เฮ้ยอันนี้ตีแล้วประกบเป๊ะเลยไม่ต้องมาจับอันอื่นๆตีแล้วมันยังไม่ล็อกเป๊ะอันนี้ล็อกเลยโอ้โหอย่างสวยนะฮะแม่พอดีทีเดียวเชียวนะครับโอเคนะอ่ะให้ดูลักษณะก่อน ว่ามันเป็นอย่างไรเป็นคุณวานแล้วจริงหรือไม่นี่ครับพาม นะฮะ อ่านี่น้องวานมีน้ำพุอยู่บนหัวนะครับแลนได้ อันนี้เป็นเหมือน ด้านหน้านี้นะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้ สองนี้สองนี้เป็นเหมือนตอร์ปิโดไว้ยิงโจมตีศัตรูได้นี่ยิงจุย เป็นตอร์ปิโดรุนแรงนะไว้ยิงได้ไว้โจมตีนะฮะอ๋ออ่ะด้านหน้าแบบนี้ครับนี่เป็นปากเป็นฟันของคุณวาน นะครับนี่เป็นฟันของคุณวานนี่หน้าตามีลูกตาด้วย นะเห็นไหมเห็นไหมลูกตาก็ดูโหดใช้ได้นะนะฮะอ่าฟ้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 ามาไปยังหางนี่หาง หางครับหาง หางวานครับ ปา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  ปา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 นี่ฮะมุมนี้เป็นเช่นนี้นะครับอ่าโอเคเขามีลูกเล่นด้วยนะนอกจากวิ่งได้แล้วตรงนี้นี่นี่จะดูเหมือนปุ่มกดนะฮะเมื่อกดแล้วจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นฮะเดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดนึงดูนะหนึ่งสองสาม ค้าง <laughs> นี่อ่ะมันจะมีค้างค้างนิดหน่อยนะฮะอ่ะเป็นลูกเล่นเหมือนน้ำพุน้ำพุอ่าน้ำพุโผล่มานี่ไงจากหัวเวลาเอ่อคุณวานเขาพ่นน้ำนะฮะ อ่าบางทีมันมีค้างบ้างนิดหน่อยนะฮะ กลไกอาจจะนิดนึงนะฮะของมือสองนะฮะอ่าให้ดูใกล้ๆเฉพาะน้ำพุ โอเคนะครับต่อมาครับเรามากลายร่างเป็นหุ่นยนต์แบบยืนกันดีกว่านะฮะนั่นคือโดเดไคโอ นะครับกลายยังไงโอ้โหง่ายมากนะฮะปั๊บว่าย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 ปั๊บแล้วก็จับมันตั้งขึ้นมาเลยข้ามแบบนี้นี่นี่ก็เกือบจะเป็นหุ่นยนต์แล้วเห็นไหมอ่าหลังจากเราจับตั้งแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเราบิดฮะอันนี้มันจะเปรียบเสมือนกุญแจนิดนึงฮะบิดไปทางนี้นะฮะหนึ่งสองสามเฮ้ย นี่อ่าเก็บภาพผมครบไอทีไอทีเดี๋ยวจะโชว์หลายๆมุมอยู่แล้วนะฮะ อ่าบิดกลับบิดกลับบิดกลับ อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ย นี่นะฮะอ๋อ ให้ดูอีกทีดูอีกที <laughs> บิดคืนกลับมาให้อยู่ตรงกลางโอเค อาหนึ่งอาสองอาสามเฮ้ยจับ นี่เหมือนไขกุญแจนะฮะอ่าต่อมาฮะเราบิดมาทางนี้เพื่อดึง ไอ้ไอ้ที่เหมือนแม่กุญแจนี้ออก ปั๊บอ่าดึงออกอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะต่อมายังไม่เสร็จสิ้นฮะเรามาดูตรงนี้นี่นี่หัวเขาตรงหัวเขาตอนนี้ยังแบบยังดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรเป็นมืดๆอ่ะดูดิฮะมืดๆเห็นไม่ไม่ไม่เห็นหน้าเห็นตานะฮะเราดึงนี่นี่นี่น้ำพุไมค์ครับตรงนี้ขึ้นนะฮะ แบบนี้หนึ่งสองสามพามมาเหมือนตาเอ๋ไอ้เจ้าตาเอ๋ตาเอ๋ <laughs> นะฮะว้า นะก็หน้ากลางๆฮะไม่ได้ดูแบบดูแปลกอะไรจากหุ่นทั่วไปนะฮะอ่า โอเคฮะนี่ฮะหน้าตาของโดเดไคโอ นะครับพามนี่นะครับโดเดไคโอแต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ติดตั้งอันนี้นะฮะอ่าติดตั้งที่ว่านี่คือเสียบเข้ากับตรงนี้ตัวล็อกตรงนี้นี่กับตรงนี้นี่นะฮะอ่า ใส่เข้าไปฮะ จึกก็ให้อ่ะอันนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับป่ายืนโชว์ตัว โดเดไคโอ จริงๆในหนังเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นหอกเป็นทวนอันยาวๆเลยอะไรเงี้ยแต่แต่พอเป็นของเล่นแบบเป็นแค่อาวุธแบบติดมือ <laughs> นะฮะก็ดูน่ารักกันไปอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวเขาจะดูมีรูหน่อยนิดนึงนะฮะอ่ะมาโชว์โชว์โชว์หมุนรอบหน่อย ฟ้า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  ยังคงคอนเซปต์ครับสำหรับ อของเล่นหุ่นยนต์ซีรีส์นี้นะฮะแหกขาไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ ไอ้ต้องบอกใช้คำว่าขยับขาไม่ได้เออแบบเดินหน้าอะไรไม่ได้แต่ตัวนี้อย่างนี้ได้นะเออเด้เด้ <laughs> ไม่ใช่ลูกเล่นเขาหรอกดัดเองนะเอา ป่ะโอเคจริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้นะ <laughs> นะครับอ่ะประมาณนี้ฮะจุดขยับครับจุดขยับจุดขยับก็จะมีนี่ แขนนี่แหละ ขึ้นลงได้แค่นี้เลยครับแค่นี้เลย <laughs> แล้วก็อันนี้นี่ที่เป็นเหมือนอาวุธใช่ไหมแล้วเขาก็จะนี่ลูกเล่นที่โชว์ให้ดูทีแรก มาดิยิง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  เอ้ยยิงจนไอ้นี่หลุดเลย <laughs> ยิงแรงเกินพี่แมน นะฮะอ่า นะครับว่าไปนั่นนะครับปั๊ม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 โอเคนะครับไป ลูกเล่นเขายังมีต่อฮะเดี๋ยวเรามารวมร่างกับ ไวโทไซคิงคือนี่ที่เราดูกันไปคลิปก่อนหน้ นะฮะมาเดี๋ยวเราจะเอาสองตัวนี้มารวมร่างกัน อ่าครับมาเรามารวมทุก cube ที่มีนะฮะกับ cube whale อันนี้อันดับแรกเดี๋ยวกลับกลับกลายเป็น cube whale ก่อนนะฮะคืนกลับเป็น cube whale ยังไงนะเอาอันนี้ออกมาก่อน อ่านะครับพับเก็บฮะหัวอ่าหัวไว้ทีหลังแขนก่อนสองข้าง พับ พับ หัวพับอ่าตอนนี้เป็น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 อ่าเป็นร่างร่างสัตว์ร่างวาฬปกติแล้วทีนี้เราก็ พับอันนี้กลับ พับอันนี้กลับ โอเคครับเป็น cube whale ปกติแล้วนะฮะก็คือเบอร์สิบอ่ะหลบฉากไว้ก่อนแล้วกันที่เบอร์สิบนะมาเรามาเริ่มต่อยังไงดีฮะขาครับขาอ่ะ cube พวกนี้มาหมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ อ่ะ <laughs> มองไม่เห็นละโอ้ยตัวนี้คงจะสูงมากได้เลย ลำบากจากกล้องจากเกิ้งแล้วทำไงเนี่ยอ่ะประมาณนี้ไปก่อนอ่ะต่อมาหมายเลขห้า อยู่ฝั่งนี้ละ นะฮะหมายเลขหกครับ หมายเลขเจ็ดครับ และหมายเลขแปด อ่ะนี่แค่ขา <laughs> แค่ขาก็แบบจะโอ้โหเลยเฟรมแล้วอ่ะโอ้นะครับ โอเคฮะต่อมาฮะมาดูที่ cube whale อ่ะตั้งหลบไปอย่างนี้แล้วมาดูที่ cube whale cube whale เนี่ยเขาจะมีอันนี้อยู่นะฮะที่เป็นเหมือนไว้ยิงจรวดที่พี่แมนบอกไว้จู่โจมนะฮะ เราเอาออกมาสองแท่งนี้นะฮะ อ่ะโอเค อ่ะต่อมาฮะนี่ฮะเราจะมายุ่งกับตรงนี้ก่อน นะครับทั้งสองอันเนี่ยมันจะมีด้านที่ป้านป้านออกไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยด้านนี้ให้ไปออกหันไปข้างนอกนะฮะเราจะเสียบเข้ากับแท่งพวกนี้เบอร์สี่กับเบอร์แปดนี่ตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เลยทิ่มลงไป ปั๊บแล้วเขาจะล็อกเข้ากับตรงนี้เนี่ยเข้ากับฐานข้างใต้นี้นะฮะ อ่า เช่นเดียวกันฮะ ปั๊บแบบนี้นะครับต่อมาครับ cube whale เบอร์สิบหันอีกข้างหนึ่ง ก็จะเป็นข้างนี้นะครับนี่ข้างนี้ข้างนี้นะอ่าเราเอามาต่อนี่เห็นไหมเห็นสองรูตรงนี้ไหมจะเข้ากับตรงนี้พอดีนะฮะอ่ะทีละข้างทีละข้างถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะแม่นพอที่จะเสียบเป๊ะสองข้าง เราไปกันทีละข้างครับอืม เออโอเคสูงใหญ่มาก <laughs> ต่อมาครับหันหลังนิดนึงหันหลังนิดนึงนะฮะ เปิดตรงนี้ นี่ นะนี่มันจะปิดอยู่อย่างนี้นะฮะเปิดจริงๆเอามือจับตรงนี้นะเมื่อกี้พี่แมนไปงัดรูตรงนี้ทีแรกนึกว่างัดขึ้นจำผิดนะฮะอย่างนี้ลงมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาคิ้วเบอร์เก้าของเราเนี่ยแหละนะฮะเบอร์เก้านะฮะใส่เข้าไปนี่ แบบนี้นะครับอ่ามองมุมนี้อาจจะไม่ไม่ไม่ได้แบบอะไรยังไงเราไปมองอีกมุมนึงเราจะไปมองกันอีกมุมนึงมันจะเป็นอย่างนี้นี่ดูนะ จะเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามพามนี่ไงเบอร์เก้าโผล่มาฮะเบอร์เก้าจะอยู่ข้างใต้เบอร์สิบแบบนี้นี่ นะครับโอ้โห เคลื่อนกล้องขึ้นมาสูงมากนะครับท่านผู้ชมครับที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่รีวิวมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย นะครับอ่ะเก็บภาพกว้างเต็มตัวไม่ได้จริงเอาดูกันไปทีละส่วนก่อนนะ <laughs> ต่อมาฮะแขนตรงนี้นะฮะเอานี้ลงแบบนี้นะครับและ ปัดอย่างนี้อ่า นะครับเช่นเดียวกันครับ เอาลงครับ และปัดลงมา จะเป็นแบบนี้อ่ามันคือแขนหุ่นยนต์ครับแขนหุ่นยนต์ต่อมาครับต่อมาบรรดาคิ้วพิเศษพวกนี้นะฮะก็ต้องใช้ประโยชน์เหมือนกันครับตัวแรกฮะคิ้วค้างคาวนี่นะครับอ่าเรามาติดตรงนี้นี่สองล็อกนี้นะฮะจะเข้ากับ สองล็อกนี้ นะครับโอเคฮะติดตรงไปฮะ มาแบบนี้ฮะและจะจับคู่กับคิ้วคิ้วรินหรือว่า ยีราฟนะฮะอ่า โอเค นี่ครับให้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ติดเข้าไปฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ฮะนี่ฮะกับตรงนี้ฮะอ่า ครับแบบนี้อ่าไว้อยู่เฉียงๆอย่างนี้ดีกว่านี่จะเป็นแบบนี้ นี่นี่อ่านี่นะครับข้างหนึ่งนะฮะอีกข้างหนึ่งฮะ หมีฮะหมีหมีก็เสียบตรงนี้ฮะหมี อืมนี่เสียบหมีเข้าไปต่อมาฮะ ฟาบ ตัวตุนตัวตุนฟาบนะฮะ เด็กเข้าไปฮะ จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะอย่างนี้ฮะนี่ฮะต่อมาฮะมาดูส่วนหัวกันตอนนี้ยังเป็นหุ่นยนต์หัวขาดอยู่นะครับมาดูส่วนนี้นี่น้ำพุ Minecraft นี่เราดึงตรงนี้ออกอ่าจากทีแรกเราเห็นแล้วมันหลุดได้ใช่ไหมอ่าพี่แม่ตั้งใจให้มันหลุดให้ดูอ่า <laughs> นะฮะอ่าโอเคน้ำพุ Minecraft นี่นะฮะ เอาส่วนหัวออกมาแล้วก็ตรงนี้นี่มาดูกันที่ตรงนี้นะฮะนี่นี่นี่จะมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมปัดออกมา นี่มันมีหน้าหุ่นยนต์ซ่อนอยู่นะครับแล้วเราเอาน้ำพุ Minecraft เนี่ยนะครับไปติดครับนี่ตรงนี้นะฮะติดเข้าที่หน้าผากเขาเลยฮะ ติดไปเลยฮะ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ ชึบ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 ติดให้แน่นให้แน่นให้แน่นนี่ ทาดามาโชว์ใกล้ๆหน่อยโชว์หน้าหน่อยนี่ครับนี่ หน้าสีทองมาเลยนะฮะแหมเป็นร่างสุดยอดรวมทุกตัว นะครับอืมใส่มงกุฎด้วยเหมือน มงกุฎพระราชาเลยนะครับต่อมาฮะอันนี้ก็ยังคง ใช้อยู่นะฮะน้ำพุ Minecraft นี่นะฮะเอามาติดตรงนี้นี่นี่เห็นไหมเขามีเขามีล็อกอยู่ อ่ะอ่า นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับว้าวยัง ได้เหมือนเดิมฮะไว้จิ้มจึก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 ตึดตึดตึด <laughs> นะเอ้ยมาดูภาคเต็มกันดีกว่าโอ้ นี่ฮะต้องเอามาออกมาประมาณนี้เลยฮะโอ้โห นะฮะตัวใหญ่มากถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเอาอะไรไปเทียบให้ดูสมมตินี่นี่ซอฟลูแปงเรสนี่นี่เลยเป็นไง เห็นไหมตัวใหญ่มาก <laughs> โอ้ เท่ากับ สามตัวของลูแปงเรสเลยอ่ะต่อกันอ่ะนะครับโอ้โห อลังการงานสร้างมากที่ต้องขยับกล้องมาไกลอ่ะไม่งั้นเก็บไม่หมดนะฮะเอามาเรามาโชว์ตัวหน่อยแวบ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 ข้างนี้ฮะนี่ฮะอ่า ขาดูแบบแหมเป็นเส้นตรงมากนะครับอืมมุมเฉียงเฉียงก็โอเคไม่ได้อยู่ครับดูมุมด้านข้างหน่อยนี่ นะฮะ อ่าเอาคิ้วพิเศษมาเป็นแขนขาเอ้ยมาเป็นแขนฮะ นี่ด้านหลังก็ ด้านหลังนี่คือแฟนซีมากนะเพราะว่าจะเห็น <laughs> ไอ้พวกนี้เป็นอีกไอ้นี่หนึ่งอะเป็นอีกด้านหนึ่งอะเออนะฮะจริงๆถ้าเอาอันนี้เป็นเป็นเป็นด้านหน้าก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับ อ่าข้างนี้จะเป็นแขนที่มียีราฟนะฮะ อ่า ครับโอเคครับด้านหน้าครับนี่ครับขยับอะไรได้บ้างขยับอะไรได้บ้างมาดูกัน อันดับแรกอันนี้โชว์ไปแล้วนะ ยิงติ้ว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 นะฮะแขนนะ นี่ แขนนะ นี่นี่นะครับได้แค่นี้แหละ <laughs> แค่แขนนี่แหละแล้วก็ยิงติ้วติ้วนี่แหละนะฮะนี่ได้แค่นี้เองขามันไม่ได้ไงขามันเป็นไอเนี่ยต่อกันอ่ะมันขยับอะไรไม่ได้ไงนะฮะได้แค่นี้จริงๆนะครับไม่ค่อยเท่นะถ้าถามพี่แมนรู้สึกมัน มันดีแต่ใหญ่อ่ะแล้วมันยงโย่ยงหยกสัดส่วนก็แปลกประหลาดเทียบแล้วไอ วายโทไซคิงนะฮะเท่กว่าเยอะเลยนะครับอ่าขออนุญาตเอากล้องกลับเข้าไปนะไม่ต้องดูเต็มตัวแล้วจบการรีวิวกันดีกว่านะครับอ่ะก็คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับคิวเวลหรือโดเดไคโอหรือนี่ฮะร่างสุดยอดนี่ วายโทไซโดเดไคคิงนะครับอ่าถ้าเป็นชื่อประหลาดประหลาดก็จะต้องชื่อว่าวายโถไซโดเดกิ้งกือ <laughs> เรียกโดเด <laughs> ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามหรือ subscribe อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ริวแมนและทีมงานด้วยนะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังร้ายแรงอยู่ขอให้รักษาสุขภาพกันทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงโรคอื่นด้วยนะไม่ใช่กลัวแต่โควิดแล้วก็อย่างอื่นไม่ดูแลตัวเองต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับไม่ควรจะป่วยเป็นโรคอะไรเลยตอนนี้นะฮะเพราะว่าสถานการณ์ย่ำแย่มากนะครับก็ขอให้ดีวันดีคืนนะครับสำหรับประเทศไทยเราขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆครับสวัสดีครับ ตึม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  ปีดปีดปีด